ขอให้ทำหน้าที่กลุ่มสีต่อไปโอเคเริ่มกิจกรรมเปิดการละลายพฤติกรรม สำหรับค่ำคืนนี้ได้ เริ่ม
ขอความเคารพท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทั้งหมด ต้อง ตามระเบียบพัก ทั้งหมดต้อง เลิกแถว
จะไปไหนเดี๋ยว จะไปไหน ไม่มีใครดูหรอกวันนี้ไม่มีใครดูสั่งนับก้าว ระวังนับแถวหยุดให้หน่อย
ครับผม
ครับผม ให้กบสั่งก่อน เดี๋ยวผม ขอสาวเสียงนิดหนึ่งฮะ กบหรืออุ้มให้กบหรืออุ้มเป็นคนสั่งครับ โอเคครับผมได้ยินเต็มๆแล้วครับใครมา ใคร มานี่ โอเคมานี่มานี่มานี่ สั่ง ยืนตรงยืนตรงนี่ทหารยืนตรงทหารญี่ปุ่นอะไรยืนไม่ตรงหรอวะ อ่ะ โอเค กบ
ขับราง เทล ทรัม เต็มเต็ม
แถวตรง
เทลทรัมทรัม
ทั้งหมดแถวตรง
ทั้งหมดทรัมทรัม
โอเคผ่าน
ขับรางหัน
เอ้าแล้วตัวเองไม่กลับแล้ว โอเค อ่ะ
ทรัมทรัม
ฮะ อะไรนะ จัดแถวทั้งหมดจัดแถว
ทั้งหมดแถวทับ
นิ่ง
นิ่ง
โอเค
ใส่หัน ใส่หัน หนึ่งสอง
เอานับด้วยซ้ายหัน ฮะ ไม่ได้เรื่องคนไม่ได้เรื่องฮะ is ทำโทษได้ นับก่อนไหมนับ is ทำโทษ
ไม่เป็นไร
มันบอก งั้นยูโดนทำโทษ โอเคทำโทษไหม is sorry sorry เอออ้าวโอเคสาง
ใส่ห้อง หนึ่งสอง ใส่ห้องหนึ่งสอง ขวาห้องหนึ่งสองขวาห้องหนึ่งสอง ขบวนห้องหนึ่งสอง นักเข้า โคลันลำ นัดต่อไป นอนนอน
แยะคือนับ
โคลันลำ นอนนอน
แยะไม่หยุด ลืมนับ
เที่ยวยุ
โอ้โห ลากมาแต่ปากซอย โอเคปรบมือให้ใครเลยครับปรบมือให้ใครหน่อยโอเคครับ นะฮะพร้อมที่จะชมการแสดงยังครับ พร้อมยังครับ วันนี้ท่านประธานบอกว่าถ้าแสดงดีแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับได้กลับไปนอนกลับบ้านนะฮะกับ family ที่บ้าน แต่ถ้าไม่ดี นอนแคมป์ แล้ววันนี้ไม่ใช่แคมป์ <laughs> ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแคมป์นะครับ <laughs> แคมป์ที่ค่าย นะคนละหนึ่งหลังจัดไปขออีกเที่ยวครับขอดีๆนะครับขอดีๆหนึ่งเที่ยวดังๆโอเคกบเชิญ
หมดแถว นิ่ง ซ้ายเท้า ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย นับเก้า นับไม่
หนึ่งสอง
ไม่ได้ยิน
หนึ่งสอง
นับต่อไป
สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งซ้าย
ซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้าย
ตอเล็ด
นับไม่ นับต่อไป
3 4 2 3 4 1
โอเค
ระวังระวังนับ
เดี๋ยวหาก่อน
ดังดัง
3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
เกียรติวินัยกล้าหาญอดทนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ตาย ระวังระวังนับ
หาก่อน
3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
เกียรติวินัยกล้าหาญอดทน
ต้นบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ตาย
ยูไนเต็ดสุดท้าย เที่ยว
สั่งแถวหยุดตบ
ซ้าย ซ้ายซ้าย แถวหยุด
โอเค
ทั้งหมดจัดแถว
นักเตะไทย นั่งลง
ไทยแลนด์
นักเตะไทยนั่งลง ไอ้ ซับปุยตีเป็นไทยแล้วใช่ไหมครับ ตกลงตีเป็นไทยแล้วใช่ไหม เอาไทยแล้วนะฮะซับปุยนะฮะไปรับใช้ชาติมานะฮะ ใคร คามิโล อิสอามาซังนะ อ่ะกบเทนเอาให้ได้นะ อ่ะ
สามหกเจ็ดเก้า
เดี๋ยว ไอ้ไข่เขาตรงนั้นอะไรเนี่ย
สามหกเจ็ดเก้า
Coach stand up.
โค้ชเจ็บขาหรือเปล่า
โค้ชเจ็บเข่าครับ
โค้ชเจ็บเข่านะฮะโค้ชเจ็บเข่า
อนุโลมเลยครับ เดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับ
ซอยเท้าซอยเท้า โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
ตอเล็ดตอเล็ดซอยเท้าโอเค โอเคโอ้มองผมหน่อย โอเคซอยเท้า เนี่ยอ่ะ โอเคเดี๋ยว stop stop คาเมโล is speak is sun แล้วค่อยซอยโอเค โอเคนะ เอา
สามหกเจ็ดเก้า
แถวตรงอยู่ สวัสดีสวัสดีสวัสดี โอเค
ทั้งหมดเต็มตรง สวยเต้า ซ้าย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  ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
เอาทั้ง เอาทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้ ซอยตลอด
โอ้
ซ้าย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 ขวาซ้าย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 ขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา หน้าเก้า
เออ
มาได้ยิง โอดันดัง นาโตไป
เออ ได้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 
หน้าเก้า นับตัวไป ระวังระวัง
โอ้ โอ้โหคนเทรนก็บอกคนเทรน โอ้โอ้ เอา เอา เอา
ระวังระวัง
ระวังใครนักหนาเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะนับให้เนี่ย
Left
เออ
left
เออ
left ซ้ายขอโทษ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายที่
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายขวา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 
ไม่ต้องทำอะไรอะซ้ายขวาทั้งคืนไป
ระวังระวัง นับ 1 2 3 4 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 5 โอตงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุดท้าย
แถวหยุด
อ่ะขอเสียงปรบมือเลยครับอ่ะ ทั้งหมดลุก ทั้งหมดจัดแถว นิ่ง กลับหลังอัน เลิกแถวนะครับเลิกแถวนะครับทั้งหมดเลิกแถว เชิญครับ